หนึ่งสองสาม
ตอน ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ผมก็เป็น ผมชื่อประยูรแคจีนะครับ ก็คือเป็นลูกหลานที่อยู่ด้านล่างผมนี่ก็คือญาติพี่น้องทั้งหมด มีทั้งมีลุงมีป้ามีน้ามีอาก็ขึ้นมาอยู่กันที่นี่คือ ตอนนี้ผมก็ได้รับนโยบายจากทางหัวหน้ามานะเพิ่มพูนนะครับก็คือให้ขึ้นมาเจรจากับ พี่น้อง ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับก็คือ นโยบายที่ ผมต้องขึ้นมาเจรจาคือหนึ่งก็คือว่า ให้พี่น้องที่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยลงไปเจรจากับภาครัฐ ทางภาครัฐด้านล่างนะครับคือว่าพี่น้องเราต้องการอะไร ขาดอะไร นะครับก็คือในรอบนี้ก็คืออาจจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคุยกันเยอะนะครับประเด็นที่สอง ก็คือว่า นี่แหละครับคือว่าเราพี่น้องของเราเนี่ย เขาต้องการอะไร ให้ทาง ผู้นำทางนี้ แจ้ง กับทาง ตัวแทนของเจ้าหน้าที่ที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือว่า ถ้าคือต้องการข้อสองใช่ไหมครับต้องการข้อสองคืออยากคุยกับใครแล้วเนี่ยก็คือจะต้องมีข้อสามต่อข้อสามต่อก็คือว่า ถ้าจะคุยก็คือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านเมืองเราที่อยู่ด้านล่างก็คืออาจจะเป็นอธิบดีหรือผอ.หรือไม่ก็รัฐมนตรีนะครับก็คือ บริเวณเนี้ยเขาขึ้นมาเดินเท้าไม่ได้นะครับก็คือจะต้องขอทำ แพ็คฮอนะครับลานฮอครับ
แล้วก็
ประเด็นหลักนะครับ
โอเคครับแล้วการเจรจาเป็นไงบ้างครับ
ก็ การเจรจาข้อแรกคือพ่อแม่พี่น้องเราก็บอกว่า ไม่ลงนะครับก็คือไม่ลงแต่ว่าทางภาครัฐก็ คาดเดาไว้แล้วครับว่าทางพี่น้องเราอาจจะยังไม่ยอมลงนะครับ ข้อที่สาม ก็คือว่าทางเนี้ยก็คือต้องการอยากจะคุยกับ อธิบดีกรมอุทยานนะก็รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ แล้วก็อีกข้อนึงก็คืออยากให้ทางพี่น้องเราก็คืออยากให้ มีตัวแทนจากทางฝั่งเขาก็คือ พีมูฟใช่ไหมครับพีมูฟแล้วก็พวกที่เป็นทนายความที่ทางพี่น้องเรา
ครับ
ยอมรับแล้วก็ เชื่อถือนะครับ ครับผม
แล้ว การเดินทางเป็นไงบ้างครับ
ก็การเดินทางก็ผมในส่วนตัวผมนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยกลับลงไปตั้งแต่ปี32ไปเรียนหนังสือปี32ขึ้นมาก็นับเวลาแล้วก็ประมาณสัก24ปี นะครับขึ้นมานี่ครั้งแรกนะครับมาเนี่ยครั้งแรกที่ผมจากไป24ปีครับ ก็รู้สึกว่า ก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าก็ยังตามน้องๆไม่ทันแต่ว่าน้องๆเขายังคอยอยู่ครับ
แล้วเรามาเห็นความเป็นอยู่กับพี่น้องที่นี่เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็แบบ บริเวณที่อยู่นี่ก็คือแบบ ไม่ได้มีเป็นเพิงพักหรือว่าเป็นแคมป์อะไรก็คือมีแค่ มีการปูผ้ายางทำที่นั่งแค่นี้เองครับ
โอเคครับ แล้ว เราก็พอทราบอยู่ใช่ไหมครับว่าพี่น้องของเรา ลำบากเรื่องที่ทำกินอะไรพวกนี้เรา
ใช่ครับอันนี้ก็คือในส่วนของที่ทำกินเนี่ย ก็คือ ในส่วนที่ภาครัฐจัดให้นะครับก็คือเราได้รับทราบจากข้อมูลของพี่น้องเราเมื่อลงไปแล้วก็ไม่มีที่ทำกินนะครับ อันนี้ ผมก็คิดว่าภาครัฐก็น่าจะ หาแนวทางออกที่ดีนะครับ ในงวดนี้นะครับ ถึงแม้งวดที่ผ่านมาก็ผมก็อยากให้ลืมมันไป แล้วก็เราจะได้คิดหาวิธีกันใหม่นะครับก็อยากจะบอกพี่น้องเราว่า
แล้ว
อยากให้ อย่าหาว่าผมเป็นเจ้าที่อุทยานนะครับเพราะว่าผมเป็น ลูกหลานจริงแต่ว่าผมเป็นเจ้าที่อุทยานผมมาพูดทุกคนก็อาจจะไม่เชื่อว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็เจ้าที่อุทยานหลอกอีกแล้วใช่ไหมครับ เจ้าที่อุทยานหลอกอีกแล้วทีเนี้ยผมก็อาจจะ เสนอหัวหน้าไปหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันเพราะว่าชาวบ้านก็อาจจะโดนหลายครั้งจากการรับทราบข้อมูลนะครับ
คือเรารู้แล้วว่าพี่น้องจะไม่ลงแล้ว ทางเราทาง เจ้าหน้าที่มีแผนอะไรอย่างอื่นหรือว่ามีแผน
ก็ในขั้นตอนนี้ก็คือ
ยังไงต่อครับ
คณะที่พวกผมมาเนี่ยไม่มีแผนอะไรก็คือว่ามีแค่ ขอทำแผนคอก็คือ ถ้าพี่น้องเราอยากคุยกับคนระดับสูงๆเนี่ยที่ตัดสินใจอะไรได้เนี่ย ครับ
ก็คือ ก็จะไม่มีการดำเนินคดีก็ คือยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรพวกนี้
ยังไม่มีครับเพราะว่า
ยังไม่มีในแผนใช่ไหมครับ
ยังหัวหน้าแกบอกว่า ถ้าจะดำเนินคดีแกสั่งเป็นชุดใหญ่แล้วทีนี้แกก็อยากเป็นนีประนอมคุยให้พี่น้องเราได้คุยกันหาแนวทางออกนะครับหาแนวทางออกที่ ทุกฝ่าย นะครับได้ร่วมมือกันหาทางออกนะครับ
โอเคครับ